พอเห็นผลงานติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย พี่รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
รู้สึกเหมือนได้รถใหม่ค่ะ
อ
<laughs> ดีมากสวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านดีค่ะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยของที่เอามาทำก่อนทำเนี่ย
ืม อืม
รถเราพอดีมันเป็นรถเก่าเนาะ
ครับ
พอได้ทำติดตั้งปุ๊บมันเหมือนได้รถใหม่ ค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยบางคนน่ะพอสภาพมันเสื่อมโทรมเขาไม่รู้จะทำยังไง
อืม ครับ อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะวันนี้เราได้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะนำรถเข้ามาติดตั้งนะครับ ช่วงนี้เราก็พยายามจะคัดงานที่แบบ ไม่ซ้ำนะ งานแปลกๆงานคุณภาพนะ งานที่ว่าเออใหม่ ๆ เข้ามานะ ที่ว่าตอบโจทย์ในหลาย ๆ ส่วนนะ เอามาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันว่า รถคันที่ผมบอกจะเป็นรถรุ่นไหนกัน แล้วมาทำอะไรบ้าง โอเคครับไป โอเคครับ นี่นะครับ ก็คือวันนี้รถในแบบ ของเราเนาะต้องเรียกนางแบบเนาะเพราะว่าพี่เจ้าของรถเป็นคุณพี่ผู้หญิงเนาะครับ มาใช้บริการก็คือเป็น Honda Amaze นะ นะครับ ก็คือนี่เลยสินค้าที่คุณพี่เขาเลือกก็คืออย่างที่เห็นเลยนี่ พรม นะครับ คิว เจ Gucci นะครับพรม คิว เจ ดำด้ายแดงพร้อมลาย Gucci นะ แล้วก็พรมวางเท้าลาย Gucci นะ เดี๋ยวจะติดตั้งเข้าไป นะครับ แล้วก็ ชุดหุ้มเบาะ นะฮะ เข้ารูปงานวิชั่นนะครับ ตัวนี้นี่คือเข้ารูปเต็มๆเลยนะ คือสั่งตัดตรงรุ่นเลยดำ ด้ายแดงนะครับ ตอนนี้ก็คือ น้องๆนะครับก็คือ นะฮะดูดฝุ่น เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังทำการสวมเข้าไป นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน นะครับ ว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมาประมาณไหนกัน โอเคนะครับ โอเคครับ มาตอนนี้นะฮะเราทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่า เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยมันออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็สวยงามขนาดไหน โอเคครับมาเข้ามาดูกันดีกว่า นะครับ เริ่มต้น นะครับ นี่เลย ในส่วนของหุ้มเบาะคู่หน้านี่ นะครับ สีดำ เดินด้ายแดง โอ้โหพรีเมียมสุดๆนะครับ ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะ ภายในนี่ดูใหม่ขึ้นอีกเยอะเลย นะครับ แล้วก็นี่มาเข้ากับพรม คิว เจ นะครับ พร้อมกับพรมวางเท้าลายกุชชี่ นะฮะโอ้โหสปอร์ตลงตัว นะครับ พรม คิว เจ นี่ข้างในนี่อย่างที่บอกครับตัดลึกสุดซอย นะสีดำด้ายแดงนี่ยังไงก็สปอร์ตแน่นอน นะครับในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้าง นะครับ แต่นี่คือในส่วนของคนนั่งด้านหลัง นะครับ นี่นะฮะอย่างที่บอกนะครับในส่วนของคนด้านนั่งด้านหลังเนี่ยชิ้นกลางก็คือจะตัดเย็บเป็นชิ้นเดียว ใหญ่ๆนะฮะ นี่เลยนะครับรอยต่อรอยเย็บนี่ก็คือจะเป็นชิ้นเดียวนะไม่ได้เป็นต่อสองสามชิ้นนะแล้วก็นี่ในส่วนของพับน่องนะครับก็จะเห็นเห็นเลย เย็บเป็นผืนเดียวกันหมด นะครับเบาะหลังนี่ลูกค้าก็หุ้มนะ สั่งตัดหุ้มเหมือนกันนะครับสีดำเดินด้ายแดงพิเศษก็คือในส่วนของที่พักเท้าตรงนี้ก็จะตัดหุ้มมาให้ด้วยนะครับแล้วก็คือตรงนี้ จะเป็นแบบเป็นคลุมซิปรูดนะ นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเอาซิปคลุมปิดให้หน่อยนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดู กันนะครับว่าพอคลุมคลุมปิดเสร็จแล้วเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันก่อน นะครับรุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็น Honda Amaze นะก็จะมีแผ่นปิดด้านท้ายอย่างนี้ให้ด้วยนะครับผืนใหญ่ๆเต็มๆเลย นะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้คือ ไม่ต้องกลัวนะเดินทางวางของนี่ไม่ต้องกลัวว่าหนังจะปริจะฉีกจะขาดนะหนัง พี ยู นี่คือเทียบเท่ากับหนังสัตว์เทียม นะครับทนทานแข็งแรงแน่นอนนะครับมีรับประกันให้ไม่ต้องกลัว นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับนี่ หลังจากที่เมื่อกี้เห็นนะฮะที่พักเท้าเนี่ย พักแขนเนี่ยนะฮะเราเอาเก็บขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือจะเป็นซิปรูดปิดให้นะฮะสนิท สวยงามแน่ สนิทไปเลย นะครับ ผมวางเท้าลายกุชชี่นะครับเพิ่มความพรีเมียมหรูหรา นะฮะ นะครับ ส่วนต่างๆนะครับขึ้นขอบขึ้นข้าง เหลี่ยมสันมุมต่างๆสัญลักษณ์หัวหมุด คิว เจ ชัดเจน นะครับ บอกแล้วนะครับงานคุณภาพงาน คิว เจ นะฮะแล้วก็ในส่วนของคนขับ นะครับนี่ข้างในนี่ลึกสุดซอยถึงด้านในไม่ต้องกลัวค้ำในส่วนของคันเร่งนะครับเวลาขับนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าว่ามันเป็นผืนเดียวกันใหญ่ๆเต็มๆย้ำนะครับ อ่าพรม คิว เจ ตัดจากหนัง พี ยู ทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนาสิบสามมิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ทั้งสามสาขาเรานะครับโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ BIG C EXTRA บางใหญ่โลตัสไทรน้อยนะครับพร้อมให้บริการทั้งสามสาขา นะครับเดี๋ยวตอนท้าย นะเดี๋ยวเรามา คุยกับทางพี่เจ้าของรถเขานิดนึง นะนี่เขามาเห็น ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะต้องเรียกว่าครั้งใหญ่เลยนะเขามาทำกับเราแบบ จบๆเลยนะคันนี้นะครับแล้วว่าเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันโอเคครับป่ะ โอเคครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
เอาชื่อเล่นละกันชื่อเล่น
อ่าชื่อเล่นแล้วกันครับพี่
ชื่อเต๋าค่ะชื่อลูกเต๋า
ชื่อเต๋า
ค่ะลูกเต๋า
อ่าพี่ลูกเต๋าเนาะพี่เต๋านะครับ โอเคพี่พี่เต๋าครับ เนี่ยพอพี่เห็นในส่วนของที่มาทำการติดตั้งนะครับ ก็คือพรมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ พร้อมใยกุชชี่ แล้วก็หุ้มเบาะ วี ไอ พี เนาะดำได้แดงทั้งคันเลยเนี่ย พอเห็นผลงานติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย พี่รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
รู้สึกเหมือนได้รถใหม่ค่ะ <laughs> ดีมากสวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านดีค่ะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยของที่เอามาทำก่อนทำเนี่ยรถเราพอดีมันเป็นรถเก่าเนาะ
อืม อืม ครับ
พอได้ทำติดตั้งปุ๊บมันเหมือนได้รถใหม่ ค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยพอสภาพมันเสื่อมโทรมเขาไม่รู้จะทำยังไง
อืม ครับ อ่าฮะ
พอดีว่าวันนั้นแวะมา
ครับ
มาที่ร้าน พอดีเจ้าหน้าที่ก็แนะนำพนักงานแนะนำ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจทำพอทำแล้วก็รู้สึกโอเคประทับใจค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วคราวนี้ผมขอถามคุณพี่นิดนึงเนาะ พอมามาทำการติดตั้งนะฮะเนี่ยนะครับ ทางร้านเนี่ย น้องๆเนี่ยเขาบริการเป็นยังไงบ้างเอ่ย
น้องๆบริการดีค่ะเป็นกันเองแล้วก็น่ารักแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยว่าเราควรจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารถเรามันเป็นอย่างที่บอกนะคะรถเรามันเก่าเนาะเพราะฉะนั้นในส่วนไหนที่ที่มันเอ่อชำรุดค่ะน้องก็จะแนะนำว่าพี่ทำตรงนี้เพิ่มเติมไหมตรงนั้นเพิ่มเติมไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือเราเป็นการแนะนำเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าเออพี่ต้องควรอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่คือแนะนำในสิ่งที่ว่ามันควรจะดีและเป็นประโยชน์กับรถพี่มากกว่า
ก็ต้องขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะไม่ได้มีการยัดเยียดใดๆค่ะ
<laughs> ครับพี่โอเคครับงั้นยังไงก็ขอฝากขอบคุณคุณพี่เต๋าด้วยนะครับ
ค่ะ
ไว้มีโอกาสครั้งหน้าก็เอ่อยังไงก็แวะเวียนเข้ามาหาเราได้อีกนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ